สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Pongpuai พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้าเราก็พบกันเป็นประจำประจำอย่างนี้นะครับ ให้สังเกตว่าช่วงนี้ เราไม่มีเปิดสายที่ว่าจะคุยกันนะนะ แต่เราสามารถโทรศัพท์มาฝากข้อความไว้ที่ สิบสาม สยามไทยได้ แล้วก็ผมก็จะ ตอบท่าน ตามที่ข้อสงสัยต่างๆ ตอนนี้ <coughs> เราพูดถึง พูดถึงขอพูดถึงนิดนึงนะครับ คือถ้าหากไม่แตะต้องเลยในฐานะที่เป็นแพทย์แผนไทย ผมนะครับแพทย์แผนไทยเป็นอายุรเวชแพทย์แผนไทยนะครับ คือ แพทย์แผนไทยนี่เรามีเภสัชแพทย์ เอ่อ ผดุงครรภ์อะไรต่ออะไรเยอะแยะหมด แต่ว่า สาขาเวชกรรมก็เราเราก็เรียกว่า แพทย์แผน เอ่อเป็นแพทย์ สาขาเวชกรรมไทยนะครับ ก็สมัยก่อนก็ เขาเรียกว่าโบราณเวชใบประกอบโรคศิลป์นะครับ บี วี บอใบไม้จุด วี ไอ้บอ <laughs> เราเป็นฝรั่ง นะครับ ตอนนี้เรากำลังพบการล้ำเส้น ผมพบว่ามีการล้ำเส้นระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย แล้วก็ เวลาใครมากล่าวอ้างเนี่ย ความจริงน่าจะแสดงวุฒิซะหน่อยว่าตกลง ท่านพูดในนามของ แพทย์แผนไทย สาขาไหนครับ สาขาเวชกรรม สาขาเภสัชกรรม สาขาผดุงครรภ์ หรืออะไรต่างๆช่วยช่วยบอกหน่อย เราจะได้ รู้ที่มาที่ไปว่า ตกลงความรู้ที่ท่านได้มาเนี่ย ได้มาจาก การศึกษาเล่าเรียนหรือเอามาอ่านประกอบเพิ่มทีหลัง อย่างนี้จะได้ทราบใช่ไหมครับ ทำไมทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้ ก็เรื่องนี้ครับ เรื่องภูมิต้านทานร่างกายตอนเนี้ย มันจะไปกันใหญ่แล้ว ไปกันใหญ่เรื่องอะไร เรื่องเกิดมีการ กล่าวขวัญถึง ฟ้าทลายโจร แล้วก็พูดเป็นสมุนไพรไทยกันเออกระเลิกไปหมด ฟ้าทลายโจรนะครับ มันเป็น ใบ ใบ ใบพืชล้มลุก นะครับ ที่ประเทศไทยเรียกว่าชวนซินเหลียน ประเทศไทยชื่อชวนซินเหลียน ผมจะบอกให้ ไม่ได้ไปอ้างอะไรหรอก มีคราวหนึ่งผมได้ไปประเทศจีน แล้วผมชอบเสาะแสวงหาเข้าไปในร้านขายยาจีนนะครับ ผมก็พบยาทวน ชื่อชวนซินเหลียน ชวนซินเหลียน เป็นยาประกอบกับวิตามิน บี หนึ่ง นะครับ แล้วล่ามเขาก็แปลให้ฟังว่ามันเป็นยาที่ทางประเทศจีนเนี่ยเป็นยาสามัญประจำบ้านนะขายโดยแพทย์ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายโดยแพทย์ ส่วนมาก คนจีนจะรับประทานเป็น ยาแก้ไขหวัด แก้ไขหวัดเลย สังเกตไหมครับไม่มียา คือประเทศจีนเนี่ย เขาไม่ไม่ได้นะครับสมุนไพรสมุนไพรจีนกับยาแผนปัจจุบันนะเขาเห็นเหมาะสมก็ผสมเลย เช่นคราวนี้ ผมไปเจอชวนซินเหลียนบวกกับไทอามีนคือวิตามิน บี หนึ่ง เอามา รับประทานเป็น ยารักษาหวัด นะครับ ลึกลงไปลึกลงไป เขาก็เปิดให้ผมดูชวนซินเหลียนนะครับ มีตัวยาเคมีเป็นฝรั่งนะ เขาเรียก active ingredient ในฟ้าทลายโจรเนี่ยชวนซินเหลียนเนี่ย ชื่อ endogramphilin endogramphilin เขาก็บอกว่า เจ้า endogramphilin นี้มันออกฤทธิ์คล้ายๆกับอะไรครับ คล้ายๆกับคลอแรมเฟนิคอล พอพอถึงคลอแรมเฟนิคอลเภสัชแผนปัจจุบันสมัยนั้นก็นึกถึงคือคลอแรมเดี๋ยวนี้ในเมืองไทยเรียกว่าหาที่ใช้ไม่เจอเพราะ ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร้ายถ้าใช้เยอะๆจะทำให้เป็นมะเร็งเมล็ด เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว นะก็ไม่เราแทบไม่เห็นนะคลอแรม ในลักษณะที่จะมาใช้อะไรอยู่ในยาตาอยู่บ้าง แต่ผมว่าเดี๋ยวก็หมดไปในไม่ช้า ผมก็พกเจ้าเรื่องนี้กลับมา กลับมาโอ้ปรากฏว่าทางวัดโพทางอะไรมีขาย ขาย ใบ ฟ้าทลายโจรเรียกฟ้าทลายโจรบดตากแห้งบดเป็นผงใส่แคปซูลก็มีเป็นผงเลยก็มี แล้วตอนนั้นก็ ขายเป็นอายุวัฒนะ สมัยนั้นนะเป็นอายุวัฒนะ กินแล้ว สารพัดกำลังโด่งดังเลยรักษาสารพัดโรคเลยเหมือนกับ สมุนไพรทั้งหลายที่กำลังโฆษณากันเยอะแยะหมด รักษาเบาหวานก็ได้รักษามะเร็งก็ได้รักษาอะไรอะไรได้หมดอ่ะ ก็ผมก็นึกถึงเอ๊ะ ถ้าสมมติเราผมเอาเรื่องนี้ เอามาจากทางประเทศจีนเขาก๊อปปี้เข้ามาไง อ่า มันมีฟ้าทลายโจรแล้วมีก็คือมีชวนซินเหลียนแล้ว นะ มันออกฤทธิ์คล้ายๆกับคอแรมนะฮะมาคอแรมก็เป็น antibiotic ก็ทำให้ทำให้ผมก็คือนึกเอาอะ ปรากฏว่าเจ้าฟ้าทลายโจรเนี่ยรักษา ท้องเสียถ่ายเป็นบิดมูกเลือดดีมากเลย เหมือนกับคอแรมเลยว่ากันดีเหมือนกับคอแรม ผมก็พยายามจะทำไปปรึกษา ทางยานะว่าจะขึ้นทะเบียนยังไงยังไงเขาบอก เฮ้ย มันไม่เคยมีขึ้นทะเบียนได้หรอก ก็ขึ้นไปเดียวผมก็ เอามาใส่แคปซูล กำลังทำทำท่ากำลังจะขายแล้ว ผมก็พิมพ์ใบปลิวอะไรต่ออะไรบอกว่าผม มี ชวนซินเหลียนใส่แคปซูล โอ้ อย.มาหาผมที่บ้านเลยครับ โชคดีที่ยังไม่ได้ขายเขาก็เลยตักเตือนว่าทำไม่ได้ จะทำแล้วกลายกลายเป็นยาปลอม ก็เลิกไปตกลงเจ้าชวนซีเหลียนของผม ก็เลิกไปแต่ว่า ขณะเดียวกัน ไอ้ฟ้าทลายโจรที่ไม่มีทะเบียนที่ผมจะไปจดแล้วเขาไม่ให้จดเนี่ย เต็มไปหมดเต็มไปทุกคนทุกแห่งฟ้าทลายโจรแล้วก็โอ้โด่งดังขาย ขายไปคือมันรักษาได้ทุกโรคมันก็ขายดีแหละนะ แล้วผลสุดท้าย ที่หลังๆเนี่ย อาการข้างเคียงไปเกิดอยู่ที่ทางศรีราชเขาก็บอกว่า เจ้าฟ้าทลายโจรเนี่ย กินแล้ว ทำให้เกิด กล้ามเนื้ออ่อนแรง ทำให้เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยนะว่ามันมี เขาเรียกว่าเคมีอยู่ ที่ทำให้เกิดโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ เราอาจจะทำให้ไตวายไอ้ที่นี่กล้ามเนื้ออ่อนแรงเมื่อไหร่ก็ไตวายเมื่อนั้นแหละก็ หลังจากนั้นก็เบาลงไปเรื่อง ฟ้าทลายโจรก็เบาลงไป แต่ทีนี้มันเริ่มจะเป็นทางการมากขึ้นก็เมื่อองค์การเภสัชกรรมครับเป็นบริษัทย่อยขององค์การเภสัชกรรม ท่านทำฟ้าทลายโจรแคปซูล มาจำหน่ายแต่ตอนนี้มันก็เข้าที่เข้าทางแล้วคือ ที่ กำหนดให้ใช้เป็นยา บรรเทาไข้หวัดและ อาการท้องเสียบอก ท้องเสียบอกขนาดรับประทานเรียบร้อยดี ก็พอองค์การมีอย่างนี้ก็ ในกระบวนการ ยาก็เริ่มมี มีออกทะเบียนยามาออกมาทะเบียนมาเป็นแบบยา แผนโบราณ แล้วผมสังเกตดูแล้วผมก็ หงุดหงิดนะเมื่อสิบปีที่แล้วผมทำไม่ออกไม่ได้เว้ยคราวนี้ออกมาเป็นอะไรนะเป็นยาสามัญประจำบ้านสามารถขายทั่วไปร้านที่ไม่มีร้านยาร้านยาก็ขายได้ นะ เราก็เออเอาว่ากันไปเถอะครับ เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ครับมาถึงวันนี้ มีรายงานว่าใช้ฟ้าทลายโจร กำกับ กับพวกที่ เป็นโรค ติดเชื้อ โควิด หนึ่งเก้า เนี่ยครับ แล้วก็บอกว่าดีมากด้วยอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ก็ออกแถลงการณ์ในนามเลยในนามกระทรวงสาธารณสุข กรมการแพทย์แผนไทยและ แพทย์ทางเลือก ก็ ใครฟังอะไรก็แล้วแต่เถอะ ก็ทำให้เกิด ขายกัน อุตลุดเพราะเพราะ มันไปเป็นติ่งหนึ่งซึ่งหมอเขาก็ห้ามแล้วบอกว่า ถ้าจะเป็นบรรเทาไข้บรรเทา เอ่อเจ็บปวดเนี่ยได้แต่ว่าถ้าจะกินเป็นยาป้องกัน โควิดไม่ได้นะมันไม่มันไม่ป้องกันหรอก แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้ฆ่า สามารถออกฤทธิ์ทำลาย เจ้า วัคซีนไอ้เจ้าเชื้อ <coughs> โควิดแต่อย่างใดนะแต่ว่ากินแล้วมันดีขึ้นนะ เพราะตัวมันนะ <laughs> ชวนซินเหลียนมันลดไข้อะครับกินแล้วก็สบาย แต่เทียบกินชวนซินเหลียนกับพาราเซตามอลผมแนะนำให้กินชวนซินเหลียน คือ ฟ้าทลายโจรเนี่ย แต่อย่างไรก็ตาม จะเห็นว่าตอนแถลงเขาบอกว่ารับประทานยาให้เกินห้าวันนะ ให้เกินห้าวัน เอาแพทย์แผนจีนมากำกับ ผมจำได้ว่าผมเคยเล่าให้ฟังเรื่อง ฟ้าทลายโจรเนี่ย มีชาวมังสวิรัติ รับประทานฟ้าทลายโจรก็ติดมาตั้งแต่สมัยว่ามันเป็นอายุวัฒนะแหละผมว่า ท่านก็ทานฟ้าทลายโจร กินทุกวันนะ แล้วมาถึงหลังๆเนี่ยครับ เกิดมีมือเท้าเย็น กินอาหารไม่ได้ อาเจียนตลอด แล้วก็ ที่หลังๆนี่ก็เรียกว่าไม่ไหวละก็ไปนอนป่วยอยู่ที่ศิริราช นอนป่วยอยู่ศิริราชเลยครับ หมอก็พยายามวิจัยหาต้นเหตุหาไม่เจอ หาไม่เจอเพราะว่า ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาล แล้วหมอก็หา ว่าเป็นอะไร ท่านก็ยังกินฟ้าทลายโจรของท่าน อยู่ แล้วก็อ่อนเพลียเพลียแรงก็อาเจียน อาเจียนก็พยายามพยายามจะกินนู่นกินนี่นะให้น้ำเกลือหมอก็ต้องหมอแผนปัจจุบัน ถ้าท่านอาเจียนอย่างนั้นก็ต้องให้น้ำเกลือให้คือเรียกให้สารอาหารทางหลอดเลือดครับ แต่หมอไม่เคยรู้เลยว่าคนไข้ ยังกินฟ้าทลายโจรและหนักกว่านั้นนะครับ กินถั่วเหลืองน้ำนมถั่วเหลือง กินไปอาเจียนไปว่างั้นเถอะ โชคดีวันหนึ่งโชคดีวันหนึ่ง เอ่อมีเพื่อน ไปเยี่ยมแล้วเพื่อนพาเพื่อน ไปเยี่ยมความจริงไปอย่างนั้นนะไม่ได้นะ คือ เป็นหมอจีนแพทย์แผนจีนเลย แพทย์จริงๆเลยนะครับที่เรียนที่ประเทศจีนปักกิ่งหลักสูตรเก้าปี ไม่ใช่อบรมสามเดือนแล้วบอกเป็นหมอฝังเข็มไม่ใช่นะครับท่านมาถึง ก็ ความจริงทำการประกอบโรคศิลป์ในใน ในโรงพยาบาลไม่ได้นะตามหลัก เขาก็รู้ เขาถามว่ามันเป็นยังไงมั่ง ก็คุยกันไปคุยกันมา เขาบอกว่าคนไข้นะบอกว่า นี่ขนาดกินฟ้าทะลายโจรทุกวันนะ นะ หมอจีนเขาอยู่เมืองไทยนานแล้วบอกฟ้าทะลายโจรอชวนซินเหลียงก็รู้จัก แล้วก็ ยังพอเหนื่อยเหนื่อยมาก็ต้องกิน น้ำเต้าหู้กินปั๊บหนึ่งก็อาเจียน พอหมอรู้แค่นี้ครับหมอจีนนะเขาออกมา เขาขออธิบายเพื่อนเขาฟังว่า ถ้าเชื่อผมนะ ให้เขาเลิกกินฟ้าทะลายโจร ให้เลิกกินฟ้าทะลายโจร เลิกกินน้ำเต้าหู้ แล้วก็ ต้มน้ำขิง ต้มน้ำขิง กับอะไรรู้ไหม เขาไม่ใช่ใส่น้ำผึ้งของเราอะไรก็ใส่น้ำผึ้งนะของเขาไม่ใส่ ใส่กับ น้ำตาลเกล็ดเขาเรียกเกล็ดน้ำตาลมันคืออะไร ไอ้น้ำ น้ำตาลก้อนน่ะ จีนแต้จิ๋วเรียกเปียทึงนะฮะเป็นเปียทึง ก็ ต้มให้เผ็ดเข้าไว้ ปรากฏว่า เพื่อนไปปรึกษาเขาบอกได้ก็หยุด ก็กินน้ำขิง กินสามเวลาเลยนะ กินแค่วันที่สอง ก็เริ่มคิดอยากจะกินข้าวแล้ว ไม่อาเจียนเหรอครับไม่อาเจียน หมอหมอจีนเขาบอกว่าเราคอยจับมือดูหน่อยนะถ้าอุ่นขึ้นก็แปลว่าใช้ได้ละ วันที่สามก็หมอมือก็อุ่นขึ้นละ ก็เริ่มมีเหงื่อละ หมอจีนเขาก็เพื่อนก็ถามไปไงบอกเฮ้ยไปเยี่ยมไม่ได้เดี๋ยวก็มีเรื่อง เหมือนรักษาข้ามข้ามฟาก แพทย์แผนปัจจุบันท่านก็มาดูแลเออเออดีขึ้นอย่างรวดเร็วใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็จบด้วยการออกจากโรงพยาบาลหลังจากนั้น เจ็ดวัน เสร็จแล้วผมก็ได้ ได้ได้วันหนึ่งได้โอกาสไป ได้ทักทายกับหมอท่านนี้ครับ ท่านก็เลยให้ความรู้มาว่า เจ้าฟ้าทลายโจรนี่มันเย็นเป็นยาที่เย็นมาก ยาที่เย็นมาก และยังไปน้ำเต้าหู้ที่เย็นสุดคือว่า เหมือนกับเขาบอกว่าเหมือนกับเอา น้ำเย็นไปใส่กับหิมะคือเขาเปรียบเป็น เจ้าน้ำเต้าหู้เป็นหิมะมันจะก็เย็นเจี๊ยบนะพอเรากินเข้าไปนะครับ ถ้าอธิบายเป็นแบบแพทย์แผนจีน มันเย็นจนไฟ ไฟในร่างกาย มันไม่มี ก็คือกระเพาะอาหารมันต้องใช้ความร้อนใช้ไฟเพื่อจะ ย่อยอาหารแต่ว่าถ้าเย็นเจี๊ยบอย่างนั้นมันย่อยไม่ได้ครับ กินอะไรมันย่อยไม่ได้มันก็อาเจียนหมดอะนะ แล้ววิธีจะให้มันร้อนคืนก็คือกินน้ำขิง ก็ถูกแล้ว ก็ คือตกลงผู้ป่วยไม่ได้ป่วยอะไรเพียงแต่ ทำตัวให้เย็นเกินไปแล้วก็ร้อนใส่ก็จบ นะฮะอ่านี่แหละครับ ที่ผมอ้อมไปอ้อมมาก็เพื่อจะบอกว่า วันที่แพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขแถลงเรื่อง ฟ้าทลายโจรท่านบอกสรรพคุณถูกต้องหมดรับรอง แต่มีอันนึงที่ฟังแล้วฟังแล้วฟังอีกนะครับ รับประทานติดต่อกันเกินห้าวันไม่ได้ไม่ควร ควรหยุด และฟ้าทลายโจรไม่ใช่ยาอายุวัฒนะ จริงๆเป็นยาที่ที่ ที่รับรองสรรพคุณคือยาแก้ไข้หวัดและยาแก้ท้องเสีย ถ้าอยากจะดูก็ไปดูสรรพคุณที่พิมพ์ใน ในกล่องของยา ฟ้าทลายโจรที่ ต้องเอามาตรฐานนะนะความจริง ได้อย.ก็ได้มาตรฐานทั้งนั้นแหละเนาะแต่ว่า อันนี้ มาจากโรงงานที่ ร่วมทุนกับองค์การเภสัชกรรมก็แปลว่าสองชั้นนะนะ ท่านเขียนสรรพคุณเรียบร้อย นะครับ ก็ ตกลง ใครที่จะรับประทานฟ้าทลายโจร กินอายุวัฒนะไม่เหมาะ แต่ถ้าฟังห้ามแล้วไม่ฟัง จะกินเป็น พระเครื่องนะ ก็ช่วยอย่างนี้ครับรับประทานห้าวันหยุดสองวัน ห้าวันหยุดสองวัน แล้วขนาดยา ไปดูที่กล่องยาฟ้าทลายโจรขององค์การเภสัชกรรม อันนั้นนะครับเขากว่าจะได้ขนาดว่ากินเท่าไหร่เท่าไหร่เขาทดลองมาแล้ว ก็คงจะปลอดภัยสำหรับพวกเรา เรื่องฟ้าทลายโจร ถ้าใครฟังก็อย่ามาโกรธผมนะครับก็ ว่ากันให้ฟังแล้วโดยเฉพาะ ท่าน ท่าน แพทย์แผนไทยครับคุณหมอครับ เรามีเกียรติศักดิ์ศรี เรามีใบประกอบโรคศิลป์ สาขาเวชกรรม ตอนเราเรียนเนี่ยนะครับ เราเรียนเรื่องพิกัดยาเรื่องอะไรต่ออะไร ไม่เคยมีเทียบให้ดูสักทีเลยครับ ว่าพิกัดยาตัวนั้นมียาฝรั่งอยู่ตรงนู้นตรงนี้เรา เราไม่ได้อย่างนั้นนะครับ ถ้าท่านอยากจะดูว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ไปเรียนมาอีกใบหนึ่ง เรียนอีกใบหนึ่งแบบผมอะเภสัชกรรม เภสัชกรแผนปัจจุบัน อันนั้นเราก็จะไม่มีพิกัดยา แต่เราก็จะมีแอลคาลอยด์ นะครับ เราก็จะมี ตัวเคมีที่ฝรั่งสกัดออกมาแล้ว ก็มาว่ากัน คือช่วงหลังนี้ผมเห็น พยายามอธิบาย เจ้าฟ้าทลายโจรแบบ เป็นแพทย์แผนไทยเรา แต่อธิบายสรรพคุณฟ้าทลายโจร เป็นนู่นเลยครับ เป็นแผนปัจจุบันไปแล้วอ่ะ คือท่านพยายามพูดถึง เคมีที่อยู่ในฟ้าทลายโจรที่ผมเรียกว่า เอนโดกราฟลินเนี่ยครับ เราเป็นแพทย์แผนไทยเราไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับ เราก็จะบอกว่ามันเป็นยาเย็น เออ ยาเย็นท่านเอาเลย ท่านก็เข้าไปของท่านเลย ที่เราเรียนมาน่ะ เย็นมันยังไงออกฤทธิ์ยังไง ทำไมต้องให้เย็น นะ แล้วถ้ากินเย็นเกินไปแก้ร้อนได้ยังไงอะไรเงี้ย เราก็ว่าไปตอนนั้น ไอ้ที่ พูดถึง ตัวสกัดฟ้าทลายโจรแล้วอาจจะรู้สกัดฤทธิ์เถอะครับ ท่านอยู่ในนามของแพทย์แผนไทย เราไม่ต้องไปพูดถึงว่าเขาเป็น มีเคมีฝรั่งอะไรเนาะ ไม่ต้องหรอก เราพูดแต่ของเราก็พอแล้ว นะ อ่ะ พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ